ครับพี่น้องจ๋า We are going today to visit IKEA, also some other place in a city at
จุฬาเหรอ
40 kilometers.
What is the name of the city?
I don't remember.
เมื่อนี้อายกับปาจะพากันไปแถวๆอิเกียจำชื่อบ่ได้จ้ะ
Bollinger, Bollinger.
จำชื่อบ่ได้จะไปซื้อที่ตักบลูเบอรี่ แล้วก็ไปซื้อพวกกางเกงกันหนาวให้ปลาเนาะมันหนาวจ้ะ
Borlänge.
Where is this?
Borlänge.
ฮอดแล้ว ตรงนี้คือตรงที่อายสิมามื้อนี้เนาะ เพิ่งมาเทื่อแรกจ้ะ
Sortir du rond-point, puis prenez le rond-point.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอพาพี่น้องมาซื้อแนวตักบลูเบอร์รี่อยู่ในจูล่านะคะเนาะบรรยากาศดีดีมื้อนี้มีแดดเนาะ11 17 องศาจ้ะไอก็เคยบ่เคยมาเด้อจ้ะมาที่แรก
We are going now to visit a place where you can find something for making easy life for catching blueberries and cleaning the mushroom.
ไปเนี่ย full box.
No.
ประแจ Children ฮะ Yeah. หนาวจ้ะ ต้องซื้ออะไรมา
You need one?
Yeah, I need this one.
Of course you will. At the end, you will be more cute, huh?
อันนี้ถูก4ยูโร Try you try.
5 euro.
Yeah, 5 euro.
Look good?
Good, good, good.
Huh?
Yeah.
But this
Try this one.
No, I don't want this.
Okay.
Turn, side, okay. Oh, this you're cute, huh? To make it more cute, it's not possible, huh?
This one okay?
Yeah. But the size, I don't know.
It's big นี่
No, but this, I'm sure it's reinforced, yes. It's
For work.
With steel for work, yes.
อ๋อนี่ นี่
These are not.
This one.
These are not.
Something like this. No, this is working.
นี่คือเกิบหาเห็ดจ้ะ
See, for going to the forest, huh?
เออ
Not for
โอเค
anything else.
มีดได้เด้อจ้ะเด้อมีดยังมีขายเนาะแต่ว่าแนวตักบลูเบอรี่มันบ่มีแล้ว มันหมดจ้ะเขาบอกมันหมดเนาะแล้วเมื่อวานก็พากันไปเบิ่งอยู่ร้านดอลลาร์ก็บ่มีจ้ะโอ้ยสงสัยได้ใช้มือตักคือเก่าพี่น้องเอ้ยวาสนา หรือว่าให้พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้บ่เฮ็ดแนวใดฮะได้เป็นหมวกคนละอันเนาะแล้วก็เป็นเกิบปลาจ้ะกุญแจ แล้วก็นี่จ้ะเป็นมีดเนาะ7 ยูโรจ้ะส่วนโอ้ยตายส่วนแนวตักบลูเบอรี่เขาจะบอกโซนเอาก็คือหมดเนาะเดี๋ยวป้า my husband he will made for me no problem เดี๋ยวสิให้ป้าเพิ่นเฮ็ดให้เนาะจะซื้อเสื้อผ้ากับกางเกงกีฬาอีกแล้วจ้ะเต็มตู้อยู่กระเซอร์ว่าเป็นหยัง15 ยูโรเนาะบ่แพง This one
It's simple. You can wear it anytime. The other one is ready for sport, for bicycle or whatever. But with this, it's good because I can
สี่
spot you everywhere with that color.
90 800 บาท 800
Eight
700 700
199?
Yeah,
Yeah.
20 euro.
Yeah. Yeah, sure.
เอ็มอยู่สูงไว้เอาบ่ได้จ้ะ
And this is small.
Oh, maybe it's enough for me เนาะ Okay.
Yes, I think it is.
You can original.
Even long the sleeve.
Okay, go home. กลับบ้านมาเบิ่งเครื่องตากเห็ดอยู่นี่เนาะยี่ห้อนี้249โครนถูกมากป้าเพิ่นซื้อเกือบ2,000กว่าบาท อันนี้แค่บ่จักร้อยเอง แต่ว่าคนละอันนี้เลยจ้ะคนละยี่ห้อเนาะไป
พี่น้องจ๋า we have bought many little things for working, for getting mushroom,
And after that maybe we go to find
and for sport. Sport for my wife also.
เดี๋ยวอาจสิไปเบิ่งแนวกินเนาะจ้ะเนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนเนาะไปได้เกิบจ้ะเกิบไอเริ่มเน่าแล้วเนาะอาดิดาสตัวนี้ก็ซื้อตั้งนานแล้วได้พูม่าคู่นี้ก็ไม่แพง89 90ดีมากๆเลย Bigger than this. นี่อาจจะเล็กกว่า เอา
I want to buy this
What for?
to knock you because you're terrible.
ผู้ใหญ่เราสิซื้อใหม่นี่ตีให้จ้ะ
Maybe a cheap one is enough for you. <laughs> I don't need to buy expensive.
พี่น้องว่างามเนาะไอเอาคู่นี้ละแต่ไอบ่ใส่ไปโคกเลยจ้ะมันงามโพด นี่แต่อันงามๆสรุปแล้วไอเอาคู่นี้ได้จ้ะ ไป199ก็บ่แพงเนาะ90 ยูโร รองเท้าคือพวกเกิบนี่ไอสิซื้อแบบ ที่เป็นแบบ แบรนด์เนี่ยจังหน่อยเนาะแต่ว่าเสื้อเนี่ยไอบ่ค่อยซื้อเลยจ้ะเกิบอันนี้พวก Adidas Nike อย่างนี้4-5,000 6,000ไอก็ซื้อเพราะว่าด้วยความที่แบบว่า มันใส่ได้นานเนาะคือเกิบคนนี้ตั้งแต่อยู่เกาหลี3-4 ปี5 ปีก็ยังใส่ได้จ้ะ นี่แหละจ้ะไอก็เลย ซื้อมานี่เนาะก็สวยมากเลย เดี๋ยวไอจะเปลี่ยนแล้วก็จะพาทุกคนไปกินข้าวนะ Thank you my amore <laughs> love you amore.
I understand why you were saying amore from this morning. Eh?
โอเคค่ะ เปลี่ยนไปเลยใส่ไปเลยอาดิดาสมันเก่าแล้วจ้ะใส่พูม่า เสียเมื่อซักจ้ะเพราะว่าไอเคยใส่เขาโคก อันนี้ออกก่อนนะ โมมี่เอาอันนี้ออกดูด้วยนี่เอา นี่ค่ะ โอเคพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนนะ นี่จ้ะ พวกไอสิไปกินข้าวอยู่อีเกียด้วยจ้ะ กับข้าวอีเกียเนาะ เป็นปลาแซลมอนแล้วก็ มันบดจ้ะอันนี้ก็เป็น ขนมหวานของป้าก็จะได้เป็น fish and chip กินค่ะ
In a restaurant in Sweden.
อือฮึ
Huh?
อือฮึ
Yeah, I think so.
เป็นอาหารมื้อแรกที่กินข้างนอกอยู่สวีเดน No, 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 in Malmo, in Malmo.
Malmö?
Where we have one, we go out already one time in Mariestad.
Swedish fish. อร่อยมาก
ไปบ่แซ่บ
ไปบซับไอซับ
กินข้าวเที่ยงจ้ะ ถ้าย้อนไปได้จะไม่บีบสิวอันนี้เลยอีหลีเด้ ในของหวานเนาะ อันนี้เป็นอาหารของไอจ้ะ น่าอร่อยไหมปลาแซลมอน อร่อยไหมคะปะ
Yeah, good.
อืมอร่อย ตอนนี้ประเทศฝรั่งเศส เจอวิกฤตโควิดกลับมาอีกครั้ง
I think we will suffer in France.
บ่รู้ว่าสิกลับไปได้หรือเปล่า
Because now we forgot all that.
อร่อย ที่เราออกมากินข้างนอกเราก็นั่ง ตัวตรงค่ะ แล้วก็เราก็จริตนะ จริตแปลว่ากินคำเล็กๆแล้วก็แลตาดู ผู้คน นี่แล้วก็กินแบบ คำเล็กๆนะคะเพราะอยู่ข้างนอกค่ะอยู่ข้างในนี่เขาซวบใส่ซวบใส่นี่นะ โอ้ย แบบนี้ อร่อยค่ะ
What is this?
มัส
Potatoes? No, mais this.
อยากใส่ คำเล็กๆ ลืมเอาทิชชู่มาค่ะแล้วก็ แบบนี้ไงเวลาเรากินข้างนอกเนาะเวลาเรากินข้างในก็ทื่นใส่ทื่นใส่ เนี่ยเนาะ คำเล็กๆแบบนี้ อร่อยครับ
C'est bon?
อุ๊ยอร่อยมาก เป็นอาหารฝรั่งที่แซ่บ
Not very expensive, huh?
How much?
But for all, I paid 24 euro.
Only?
Yeah.
แค่24 Are you sure?
Yes.
24, maybe 240 อ๋อยูโรยูโร
Euro.
อ๋อ24ยูโร จ้ะ
So for one.
คนละ12ยูโรถูกมาก โอเค อาย กับป๊าขอลาก่อนเนาะเดี๋ยวอาจจะกินข้าวแล้วก็จิบกาแฟ วอร์มร่างกายเผื่อที่จะไปเดินป่านะจ๊ะเนาะวันนี้อายก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆได้จะได้ขอบคุณค่ะ You starting already, Mister?
Yes.
Okay. Now ก็ the time for dessert ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น what they call this, Mister คุณป้า
Pecan pie.
ฮะ
Pecan pie. Pecan nuts pie.
อ๋อ นี่จ้ะ ก็จะเป็นแบบ dessert นะคะ ปกติอาจจะเป็นคนที่กินแบบมุมมามมุมมามแบบ ไม่ค่อย work เนาะ วันนี้เราก็จะแบบพอดีจ้ะ เพราะเราอยู่ข้างนอกใช่ไหม เวลาที่เราคนกาแฟก็อย่าเสียงดังนะคะ ค่อยค่ะ นี่เนาะ
Gentle, yes.
Yes, you know why when I am outside, right, I have to be like a madam. น่ารักเนาะ เชิญเชิญนะคะ แล้วเราก็ ก่อนที่จะมาตักนี้เราก็ต้องเช็ดก่อนเนาะ มันจะมีแกนโอเค แล้วก็ถ้าอยู่บ้านเราก็จะตักคำใหญ่ๆเนี่ย outside start from small ไปกินนะคะ
Mm.
The taste is excellent. อร่อยมากค่ะพี่น้องจ๋า หัวเราะก็อย่าปากเปิดปากกว้างนะคะ Coffee.
Stop making that, we will laugh too much.
อร่อยมาก เห็นไหม เวลาที่เราไปข้างนอกเราก็ต้องเป็นผู้ดีบ่แม่นแบบว่า No, you have to be gentle, soft and quiet like a madam. Look. Perfect.